พรุ่งนี้จะมีคณะสงฆ์จังหวัดนะมาตรวจเยี่ยม ก่อนที่จะประเมินวันที่สิบหกนะ พวกเราช่วยดูหน่อยนะตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยนะอยากใหญ่ใยแมงมุม นะตามห้องน้ำ ศาลา นะโดยเฉพาะกระดาษชำระนะถ้าไม่มีไปเบิกที่ ห้องกระจกนะ คุณรถได้บริจาคมาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กระดาษชำระไปใส่ไว้ให้หน่อย ห้องน้ำทุกจุดเลยนะ เห็นว่าจะมีโครงการอบรมการป้องกัน การ กำจัดยุงอะไรเนี่ยโดยใช้สารที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะจากโยมที่เป็นจิตอาสานะ ศิษย์เก่าของมอเกษตรนะ เดี๋ยวจะเข้ามาอบรม ก็จะยุ่งๆหน่อยนะไหนจะสอบไหนจะอบรมอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อวานนี้ก็อบรม การป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอยู่ครึ่งวัน อบรมเรื่องแผ่นดินไหว ไฟไหม้อะไรพวกนี้นะ จะป้องกันยังไงจะดูแลกันยังไง ก็สนุกดีนะ อย่างน้อยก็จะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมานะเวลาไปเจอเหตุการณ์จริงจะได้ แก้ไขได้นะไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะ นะแต่ละคนก็จะเก่งเฉพาะทางของตัวเอง อะไรที่เราไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่มันก็แค่ไม่รู้แค่นั้นนะ เราอาจจะฉลาดเรื่องหนึ่งโง่อีกหลายเรื่อง ตอนนี้ในวัดก็จะ ไอ้นนก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จแต่วันนี้ นะของ บริษัทเจริญสิทธิ์จะเข้ามาลาดยางหน้าวัด คงจะเสร็จเรียบร้อยนะยังต้องตีเส้นอีกนะเส้นก็ยังไม่ได้ตี นะตีเส้นถนน พอยิ่งใกล้มันจะยิ่งเร่งเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ ไฟลนก้นนะ ยังไกลๆอยู่ก็ยังเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะ พอใกล้งานขึ้นมาเอาละ ไอ้นนก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ นะชีวิตมันจริงๆนะตอนนี้นะ นะถ้าไม่มีอะไรทำเลยมันจะน่าเบื่อหน่ายมากกว่านี้นะ นะใครอยู่ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะโดยเฉพาะพระใหม่เนี่ยนะ จะยกนุ่นแบกนี่อะไรใช้กำลังเยอะหน่อย นะเห็นว่าเดี๋ยวจะมี เด็กๆจากสถานพินิจเข้ามาช่วย นะทหารจะมาอีกรอบหนึ่ง นะวันที่สิบห้าภาคบ่ายก็จะมี ท้องที่ท้องถิ่น นะในชุมชนตำบลวายพลทั้งหมดเข้ามาทำ Big Cleaning Day ล้างถนน กวาดวัดอะไรพวกนี้นะ วันที่สิบหกภาคเช้ามีจิตอาสาเข้ามากวาดวัดนะช่วงพระบิณฑบาตนะ เพราะใบไม้ร่วงเยอะเหลือเกินตอนนี้ กวาดไปถึงชั่วโมงเต็มเหมือนเดิมอีกนี่นะ นะก็จะเข้ามาเคลียร์ ท่านนิยมก็ติดต่อรถ คุณก้าวนะติดต่อรถ รถกอล์ฟรถไฟฟ้านะเผื่อมาไว้รับพระผู้ใหญ่ วัดเรามันกว้างนะ เราจะเดินตรวจดู ทั้งวัดนี่ถ้าจะเดินไม่ไหวอย่างเงี้ย นะก็จะตอนนี้กำลังติดต่อรถกอล์ฟนะหายืมเข้ามาสักสองสามคัน อะไรทำได้ก็ทำนะมีคนช่วยเยอะอยู่นะ นะ นั้นพวกเราก็แค่ทำตัวให้เรียบร้อยแค่นั้นแหละผ้าผ่อนตากไว้หน้ากุฏิไหม นะเก็บไปตากไว้จุดอื่นที่มันไม่โชว์ ไว้ในกุฏิก่อนนะถึงวันนะ ผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรพวกนี้ตอนนี้ตากในกุฏิก็แห้งนะเพราะอากาศมันแห้งอยู่แล้ว อากาศไม่ได้ชื้นเท่าไหร่ นะราวผ้าหน้ากุฏิรกรุงรังไหมช่วยเก็บ ไม้กวาดที่ถูกทิ้งอยู่ตามจุดโน้นจุดนี้เนี่ยเวลามีคนมาช่วยงานเอาไม้กวาดไปใช้มันก็จะวางทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ช่วยเก็บเข้าที่หน่อยถ้าเห็นนะเห็นขยะตกไหนช่วยเก็บ ลงถังขยะให้หน่อยนะ โอเคเดินเก็บขยะอย่างเดียวเดินทั้งวันก็ไม่หมดนะ ขนาดว่าวัดเราสะอาดแล้วก็ยังมีทิ้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ยอย่ามองข้าม แม้แต่หลอด ดื่มน้ำอย่างเงี้ยนะแต่เห็นก็ช่วยเก็บหน่อย อะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางช่วยดูหน่อยนะ คนละไม้คนละมือนะทุกคนมีส่วนร่วมนะวัดเป็น ที่ส่วนรวมพูดง่าย วัดเหมือนบ้านเราบ้านเราถ้ามันรกรุงรังก็ไม่น่าดูแค่นั้นเอง เห็นอยากใหญ่แมงมุมหน้ากุฏิตรงไหน ช่วยกันจัดการนะ นะไม่ว่าเราจะไม่ได้พักอยู่ก็ตามนะช่วยกันดูนิดนึง เหมือนการฝึกนิสัยเราเอง นิสัยรักสะอาดมีระเบียบวินัยแต่คนมีระเบียบวินัยจบเหละ ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นนะ รกรุงรังอยู่อย่างเปรตไม่ใช่อยู่อย่างมนุษย์เนี่ยนะ นะอยู่อย่างสัตว์เดรัจฉานนี่นะ ไม่สนใจความสะอาดหรอกนะ อยู่กันแบบรกๆนี่แหละมันอยู่ได้ นะ เพราะมันคุ้นชินอย่างนั้น นะทีนี้ถ้าเราติดนิสัยอย่างนั้นนะไม่มีระเบียบ วินัยเนี่ยมันก็จะรกรุงรังอย่างนั้นในชีวิตนะ มันทำมาก็จะเป็นเรื่อง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันไอ้นั่นก็ค้างค้างไอ้นี่ก็ไม่เรียบร้อยไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย เละเทะไปหมดชีวิตนะ นะ จะประสบความสำเร็จอะไรก็ยากนะต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องมาจากไหนก็ช่างนะนะ แต่รกอยู่ในกุฏิแล้วไม่ว่ากันนะ เนี่ยรอบๆกุฏิมีขยะอยู่ไหมช่วยเก็บ นะคนละไม้คนละมือ นะแล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้สอบเข้าไปนี่ก็ มันจะสั่งสมความเครียดนี่ก็ต้องระวังใจตัวเอง มันก็สั่งสมขยะนั่นแหละ ไอ้นั่นก็ยังไม่ดูไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ดูเนี่ยเราใกล้สอบไปอย่างนั้นนะ ไอ้นั่นก็ยังไม่เข้าใจไอ้นี่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย สั่งสมความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย นะ ระวังใจตัวเอง นะพอรู้สึกเครียดก็ออกมาเดินมั่งไม่ใช่หมกก็อยู่แต่ ในกุฏิอย่างเดียวนะ กวาดวัดกวาดวามั่ง เดี๋ยวกำลังกายมั่งก็ยังดีนะให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวสมองจะได้โปร่งๆนะ ทำอะไรได้ก็ทำ ดูหนังสือชั่วโมงหนึ่ง ออกมาเดิน เก็บต้นทำนี่สักหน่อยกลับเข้าไปดูหนังสือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะมันจะทำให้ชีวิต balance นะระหว่างการ ดำเนินชีวิตการทำงานการเรียนอะไรก็ช่างนะ อย่าไปเคร่งเครียดอยู่กับอย่างเดียว นะ ไม่งั้นสุขภาพร่างกายก็จะเสื่อมโทรมสังเกตโดยพวกเราป่วยกันบ่อยช่วงนี้ องค์นั้นเป็นโน่นองค์นี้เป็นนี่นะ โดยเฉพาะหวัดไอฝุ่นเริ่มมาแล้วทีนี้ แค่กวาดวัดนี่ก็แสบจมูกหมดแล้ว ออกมากวาดทุกวันเลย ที่ออกมากวาดไม่ใช่แล้วจะได้ตากแดดมั่ง นะ ร่างกายมันได้ รับวิตามินบีมั่งอะไรเงี้ยนะ ได้เคลื่อนไหวมั่งได้เหงื่อออกมั่ง นะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะมันแสบจมูกก็ไปล้างจมูกแค่นั้นแหละ มันก็หาย นี่ก็จะเว้นอยู่อย่างนั้นแหละ สังเกตดูแถวหน้า หอสวดมนต์บางวันไม่มีใครกวาด อยู่กันตาเป็นกอบนะ บางคนก็บางทีก็กวาดอยู่คนเดียวมันก็หนักแต่ทีนี้ใบยางมันร่วงเยอะนะ มันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉันตรงนี้ฉันไม่ได้ดูแล ถ้าไปคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงถนนหนทางก็ไม่ได้แต่งตั้งให้ใครมาดูแลหรอกนะ ก็ช่วยกันทำแค่นั้นเอง นะคนละไม้คนละมือแค่นั้นแหละ มันลดความเห็นแก่ตัวนะทุกครั้งที่มันหยิบไม้กวาดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้กวาดแค่ ใบไม้อย่างเดียวนะมันกวาดความสกปรกภายในใจเราไปด้วยนะ กวาดไปรู้สึกตัวไป นะขัดเกลาความเห็นแก่ตัวให้เบาบางลงไปนะ นะพอทำเป็นปกติเขาก็กลายว่าเป็นคนไม่นิ่งดูดายไปอยู่ที่ไหนก็ เป็นที่รัก ของที่นั่น โอ้คนนี้ขยันจังเลยเราก็จะไปแล้วเสียดายจะเป็นอย่างนั้น นะอยู่แบบขี้เกียจเห็นแก่ตัวเนี่ยเขาก็อยากไล่แค่นั้นแหละ อยู่ไปก็มีประโยชน์กับใครอย่างเงี้ยนะ เห็นแต่ประโยชน์ตัวเอง อะไรที่เป็นของส่วนรวมก็ไม่ยอมหยิบยอมจับอย่างเงี้ยนะ ไอ้ที่สำคัญก็คือมันเป็นการสั่งสมขยะก็ใส่ใจตัวเองเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนั่นแหละนะกลัวจะเหนื่อยกลัวจะเสียเปรียบ กลายเป็นว่าก็ยิ่งเสียเปรียบอยู่นั่นแหละทำลายตัวเองไปทุกวันทุกวันทุกวันกลายเป็นอย่างนั้น นะก็ระมัดระวัง นะระวังใจตัวเอง ยิ่งมีงานเนี่ยมันเครื่องวัดคนนะ นะมันวัดคนคนนี้นิสัยยังไงมันแสดงออกอีตอนที่เราทำงานร่วมกันนี่แหละ นะบางคนก็มีภาวะผู้นำนะฉลาดกล้าตัดสินใจ บางคนก็นำไม่เป็นนะถ้าไม่ชี้นิ้วสั่งก็ไม่ยอมทำนะ ชี้นิ้วสั่งแล้วก็ยังงงๆอยู่นั่นแหละสั่งอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งอะไรนะ มันแสดงออกถึงจริตนิสัยของคน นะแล้วมันบ่งบอกถึงอนาคตด้วยนะสังเกตมาหลายรุ่นแล้ว ถ้าองค์ไหนคิดเองไม่เป็น ถ้าไม่บอกก็ไม่ทำทำก็ทำแบบขอไปทีพอให้ผ่านๆถ้าใครมีนิสัยอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก นะขนาดในวัดยังขนาดนี้โลกข้างนอกมันโหดร้ายกว่านี้เยอะนะ นะบางคนก็บอกก็เอาตัวรอดเป็นวันนะ นะเอาตัวรอดได้เอาเปรียบคนอื่นเขาได้หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงได้ อยู่รอดได้เป็นวันแต่ว่าเอาใจไม่รอด เอาตัวรอดแต่เอาใจไม่รอด กลายเป็นว่ายิ่งอยู่ก็เป็นที่น่ารังเกียจคนอื่น อยู่ก็ไม่ได้ตายก็ไม่ลงประมาณนั้น มันกลายเป็นอย่างนั้นเราเป็นมนุษย์เราเนี่ยมันสัตว์สังคมนะ ยังไงก็ต้องอยู่ร่วมกันอยู่วันยังค่ำ แล้วทำไงพระเจ้าก็จะสอนเรื่องประโยชน์และความสุขเนี่ยนะ หิตายะสุขายะเวลาเราฟังเขาถวายสังฆทานถวายทานอะไรก็แล้วแต่ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ ก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่เราอยู่นี่มีประโยชน์อะไรกับใครไหม อยู่แล้วเรามีความสุขคนรอบข้างเรามีความสุขด้วยไหมนะทั้งสองอย่างต้องไปด้วยกัน นะอยู่ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วทำให้คนอื่นก็อึดอัดนี่ นะอย่างนี้อยู่ไม่นานนะ นะเราเองก็จะสุขไม่นานด้วย นะหรือที่พระเจ้าสอนนะกินคนเดียวไม่มีความสุขนะ นะคนอื่นเขาอดอยากอยู่เรากินอร่อยอร่อยอิ่มหนำสำราญอยู่คนเดียวมันจะอิ่มไม่นานนะเดี๋ยวก็ถูก ฉกชิง นะปล้นอะไรเงี้ยฆ่าฟันทำลายกันแข่งแย่งกันขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนั้น นะ สังคมไหน รวยคนรวยก็รวยล้นฟ้าคนจนก็ แทบจะมุดดินอยู่ นะสังคมนั้นอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็พัง นะ ถ้ามันเฉลี่ยความสุขให้กันและกัน เราก็สุขคนรอบข้างก็สุขอย่างนี้ มันก็จะสุขไปด้วยกันนะ เราก็อยู่ยังมีประโยชน์ต่อตัวเองนะขัดเกลาตัวเองฝึกฝนตัวเอง นะเดียวกันก็มีประโยชน์ต่อบุคคลรอบข้างด้วยนะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขถ้าเป็นคนประเภทนี้นะถ้ามีนิสัยอย่างนี้ นะมันจะไปคิดว่าโอ๊ย ทำไปทำไมเหนื่อยเปล่าๆเงินก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะแต่ไปคิดแค่นั้น นะก็จะเป็นคนประเภทอย่างนั้นนะมันนะ ไปที่ไหนก็ไปอยู่ไปอยู่ที่ไหนก็คนอื่นก็อึดอัดไปหมดนะไม่ นะมันก็ฝึกนิสัยตัวเองนะ นะยิ่งเห็นแก่ตัวมากนะ นะก็ทำลายตัวเองมากไปด้วยนะมันไม่ใช่เฉพาะแค่ปัจจุบันนี้นะมันสั่งสมเป็นนิสัย เป็นวาสนาติดใจเราไป นะทุกภพทุกชาติ นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานคุณธรรมเบื้องสูงอะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะมันไม่มีทางเกิดได้ นะ มันเริ่มมาจากไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่แหละนะหรือตัวตัณหาตัวโลภะเนี่ยราคะเนี่ยอันเดียวกันทั้งนั้น นะ นะแล้วก็ฝึกตัวเองด้วยการทำงานนะ นะทำงานภายนอกงานภายในนะงานภายนอกกันมีมีอะไรช่วยกันนะ ช่วงนี้มันเร่งรีบมันก็ไม่ได้เร่งรีบอย่างนี้อยู่ตลอดทั้งปีทั้งชาติแล้วก็เฉพาะเวลานี้แค่นั้น นะก็ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ นะ ทีนี้ถ้า พอว่างๆก็เข้ามาจัดการงานภายใน ของตัวเองมีสติรู้กายรู้ใจไป ในงานภายใน นะฝึกฝนขัดเกลาตัวเองไป นะฝืนตัวเองมั่งมันอยากนอนก็อย่าเพิ่งนอนมันอยากกินก็อย่าเพิ่งกินอะไรเงี้ยนะ อย่าไปตามใจตัวเองมากนักแต่อะไรที่มันไม่เป็นการสั่งสมคุณงามความดีเนี่ยถอยออกมามั่งนะ อะไรทำให้เรานิสัยเราแย่ลงฝึกฝนตัวเองขัดเกลาตัวเองฝืนมันมั่งเนี่ยนะ เนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นปกตินะก็จะกลายเป็นคนที่ ดีขึ้นในทุกวัน นะพัฒนาขึ้นทุกวัน อย่าคนอื่นมาเทียบเคียง อย่าไปเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นตัวตัดสินนะดูตัวเอง ใจเราดีขึ้นกว่าเดิมไหมใจมันเบาสบายมากขึ้นกว่าเดิมไหมมันมีสติรู้ทันมากขึ้นกว่าเดิมไหมในทุกวันทุกวันเนี่ยนะ จะทำการทำงานอะไรก็ เอาสติสัมปชัญญะเป็นตัววัด มันจะกลายเป็นการสร้างที่พึ่งภายในกับตัวเองได้ จิตใจเข้มแข็งมากขึ้น บางคนก็เก่งเก่งเรียนเก่งหัวดีอะไรอย่ามาวัดนะ นะไอ้ความเก่งเนี่ยมนุษย์มันเก่งกันเยอะแยะแล้วไอ้ที่มันฆ่าฟันทำลายอยู่นี่ก็เกิดจากความเก่งกันทั้งนั้นแหละ สร้างเทคโนโลยี อุปกรณ์การรบรุ่นใหม่ๆนี่แทบจะไม่ต้องออกไปสนามรบแล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหม นั่ง คุมอยู่ตรงไหนก็ได้ส่งโดรนไปถล่มเขาไงเห็นเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันอย่างนั้นแล้ว ในความเก่งของมนุษย์เป็นอย่างนั้น แต่ความดีนี่ มันเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องพัฒนาตัวเองแล้วตอนนี้ นะไม่มีใครมาฝึกเราได้นะ อยู่แล้วมันมีความสุขมากขึ้นใจมันปลอดโปร่งโล่งเบามากขึ้นนะเนี่ยเรื่องที่เราต้องฝึกตัวเอง ไม่มีใครมาฝึกได้ไม่มีสอน อยู่ในมหาวิทยาลัยไหนทั้งนั้นแหละนะไม่มีมหาวิทยาลัยไหนสอนให้คนหมดกิเลสได้ มีแต่เราจะต้องสอนตัวเองมหาวิทยาลัยชีวิตนี่แหละ การงานที่จะต้องทำความรับผิดชอบที่จะต้องมี อะไรพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องที่มาไว้ฝึกตัวเราเอง ทั้งนั้น นะอย่านิ่งดูดายอย่าอ้างว่า นู่นอ้างว่าอ้างเงื่อนไขชีวิตเยอะๆอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างชีวิตนะเพราะเงื่อนไขมันเยอะ นะโยนเงื่อนไขต่างๆทิ้งไปเทหน้า การกระทำนั้นเป็นคุณงามความดีลงมือทำไปเลยอย่าไปสร้างเงื่อนไขมากนัก นะไม่งั้นเราก็จะอยู่อย่างมีความทุกข์แค่นั้นแหละ นะ